ราคาถูกต้องที่เราค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชม Toyota Revo คันนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแอลค่ะ วันนี้นะคะเจอกันที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาตะขำเอ็นนะคะ รถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องที่เราค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชม Toyota Revo คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ คันนี้จะเป็นปี 2019 คันนี้นะคะจะเป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมค่ะ สัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo ค่ะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ Daylight ค่ะ คันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ฝาครอบนะคะจะเป็นฝาครอบโครเมียมตัดกับสีดำด้านเลยนะคะ คันนี้จะมีสัญลักษณ์ไฮลักซ์เครื่อง 2.8 นะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมเลยค่ะ แต่ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ คันนี้นะคะเราจัดให้เลยค่ะ คอกพร้อมใช้งานค่ะ มีแหนบ เราเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพลาก็มีเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้พร้อมใช้มากเลยค่ะ ลูกค้า ซื้อคันนี้ไปนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เราลงเล่มให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ใหม่มาก คันนี้จะเป็นเครื่องเดิมเดิมๆเลยนะคะ เพจนะคะ เป็นเพจเดิม ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมเลย ยังไม่มีรอยถอดรอยไขเลยนะคะ คานจะเป็นคานเดิมค่ะ คันนี้นะคะ จุดแต้มสียังอยู่ครบค่ะลูกค้า เครื่องเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ ใหม่มากค่ะลูกค้าคันนี้ ถ้าหากใครนะคะ สนใจรถพร้อมใช้คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีนะคะ มีเพจใหม่อีกเพจหนึ่งเป็นเพจเต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์รถสวย กาญจนบุรีนะคะ เข้าไปดูเข้าไปสอบถามได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายทำไร่ทำนาออกได้หมดนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ลองเข้า มาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0898367988 ค่ะ